ดึงดึงแรงปืดโดโด
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาตัวนี้มีลุ้นตัวนี้มีลุ้นเว้ยมา
เอา
โลครึ่งโลครึ่ง
นี่นี่ตึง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 
อ่าดูคนเยอะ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 นี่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 
อ่า
เออมีเกียงดากความมีโกงดากความ
เอาเลยมีลุ้นเว้ยป่ายังเอาป่ายังเอา
น้องน้องน้องโชว์มาแล้วน้องโชว์มาแล้ว
ป่ายังเอาป่ายังเอา
มีโกงดากความเอามีโกงดากความเอา
เอาเอาเอาไหนถึงแล้วล่ะ
เออดึงมาบ่บัดเหนียวดึงมามาบ่เหนียว
เตะเตะเตะนาฬิกาโชว์สองสองรอบกัน
ปลาสวายปลาสวาย
มาแล้วมาแล้วนู่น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 มาแล้วมาแล้วนู่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมกล้องเห็นไหมกล้องเห็นไหม
ปลากระโห้
ไม่ดิ้นเลย
หลุดแท้
หลุดแล้วมั้งเฮ้ย
ดีดีดีโอ้
เอ้
โอ๊ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
ยอย่าอย่า
เอาลุ้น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  มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
พ่อพ่อมีสวิงไหม
บูสวิงทางมาสวิงได้บ่ safety ลงน้ำ
เฮ้ยกระโจน กระโจนเลยแล้วเอาเดี๋ยวรีบ
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ใหญ่จริงใหญ่จริง
ปลากระโห้บ่โจปลากระโห้บ่
ปลากระโห้
ฮะ จริงจริงบ่ มาแม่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  โอ้ของแท้ของแท้ไหนก็ดูนี่
โอ้ยระวังมันขาดเด้อโจค่อยๆดึงค่อยๆลาก
โอ้วิดีโอของแท้อุ้มเลยอุ้มมาเลยลูกอุ้มมาเลย มันอยู่แล้ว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 
รอให้มันหมดแรงก่อนครับ
มันอยู่แล้วมันอยู่แล้วโอ้โหเฮ้ย
ไม่ใช่
ปลากระโหปลากระโห พี่ตุ่นมีปลากระโหด้วยบ่เนี่ย ปลาของแท้ เอาสวิงมาสวิงมาสวิงมา โอ้ของแท้หน่อยสวิงมาแล้วสวิงมาแล้ว ปลาแน่นอนนะวะ
เออ
ตกเย็นมาปั๊บมันเริ่มติดตัวใหญ่แล้วเนี่ย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ว้า
เออ
วสวดสวด
หวานกรุบ
ปลาติโท